ลูกชายเป็นไงคะ โอเคไหม น้ำมันออกยัง ยังไม่ออกอีก พ่อปิวไปบอกเขาออกสักทีจะได้ออกจากหลักเร็วๆ อารมณ์เป็นไงคะ
อธิบาย
สวัสดีค่ะ
อ่าหมอสวัสดีค่ะหมอนะน้องเป็นไง
จริงๆก็นอกจากอ้วนขึ้นนะคะ ก็ยังไม่มีอะไรเป็นพิเศษ
อ้วนขึ้นเหรอคะ
อ้วน
ใช่ค่ะ อ้วนค่ะ
หมอใส่ร้ายป่ะ
ลำตัวตันเลยครับ
<laughs> อ้วนอ้วนขึ้นอยู่ค่ะ
ตันเลยอะ
เปิดถ่ายคลิปเปล่า
<laughs>
หมอโบนัส
เดี๋ยวเอฟ ซี
บอกว่า พี่ทุอ้วนขึ้น
ค่ะ
ไม่รู้ว่าหมอ ใส่ความน้องหรือเปล่านะคะ ดูเอาเองแต่
ขึ้น
ก็ว่าอ้วนเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ส่วนพ่อปลิว บอกว่าน้องน้ำมันยังไม่ไหล อารมณ์ดีไหม อารมณ์ยังดีนะคะ ไม่ดีกับพ่อปลิวคนเดียวเปล่าค่ะ
ต้องว่าให้
กับความอื่นกินปกติใช่ไหมคะ กินปกติค่ะ น้ำมันยังไม่ยอมไหลเลย ไม่รู้จะไหลเมื่อไหร่ อืม แต่พี่ก็ว่าอ้วนขึ้นเนาะ
ใช่ค่ะ แต่ก็คือช่วงหมอศรีลังกามาอาทิตย์ที่แล้วอะค่ะ ก็ได้คุยกับเขาเหมือนกัน นอกตอนนี้คือนอกจากเรื่องอากาศที่คิดว่าที่นี่ไม่เหมือนศรีลังกา คิดว่าเป็นที่อาหาร ค่ะเพราะว่า
ก็เลยทำให้น้ำมันยังไม่ไหลเหรอคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าจริงๆ พวกต้นไม้ที่เขากินที่นู่นนะมันค่อนข้างมันนะคะเต่าล้าง
เช่นเต่าล้างยักษ์
ใช่ค่ะ แล้วเต่าล้างบ้านเราก็ต้นเล็กกว่าบ้านเขา
อืม
กินได้แต่ใบกินต้นไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม ก็เลยอาหารต่างกันก็เลยเป็นแบบนี้
ก็เลย ค่ะ ค่ะ แต่ทีเนี้ยทางศรีลังกาเขาแนะนำว่านอกจากเต่าล้างอะค่ะ ให้เอาใบขนุน
ให้บักขนุนให้กินอืม
ค่ะ ช่วงนี้ก็ให้อยู่
ให้อยู่ เพราะว่าเดี๋ยววงรอบตกมันจะไม่รู้จะ
ค่ะ ใช่
ประเมินยังไงเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืม อาจจะอ้วนขึ้นเพราะไม่ได้เดินเลยด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ
อาจจะส่วนที่อยู่
ไม่ได้อะไร
ที่นี่
ค่ะ
ก็ให้กินใบให้ใครกินใบขนุนน้ำมันจะเผื่อจะออกเร็วๆขึ้นจะได้หมด
ต้องกินอาหาร
ใช่ค่ะ
ภาวะตกมันเร็วๆเนอะ
ใช่ค่ะ
จะ
หายตกมัน
ได้เออหายตกมันไม่ให้ตกก่อนสิเพราะยังไม่ตกเลยยังไม่ออกเลย
ให้น้ำมันออก
ให้น้ำมันออกเร็วๆนะ จะได้ออกไป
บวมปิดเลยนะเนี่ยขมับบวม
เจอสาว
บวมปิด
บวมแต่น้ำมันไม่ออก
ไม่ออกครับ
ๆนะคะ อ่ากินปกติ อวบอวบนิดนึง อาจจะอยู่ในภาวะอวบปลายๆนะประมาณ
หาย
เปิดแล้วค่ะ
อวบท้ายๆอืม
มีพุงแล้วเนี่ยเห็นพุง
มีพุงค่ะนี่เห็นชัดๆเลยว่าอ้วนขึ้น
ใช่ใช่
ชัดๆเลย อ้วนขึ้นนะคะ แม่แม่ เอฟ ซี ของพ่อทูอ้วนขึ้นนะคะ เนี่ย แต่ก็ยังกินอย่างอร่อยอร่อยนะพ่อปลิวเนาะ
เออหัวนิดเดียวอะ
เห็นหน้าพ่อปลิวไหมเออแนปเปิลถ่ายหน้า นี่เขา เอฟ ซี เยอะนะอืม เป็นเซเลบน่ะอืม
บังเลย
มาแฟนเยอะ อืม
ตั้งแต่มีมุธุนี่ มี เอฟ ซี เยอะครับ
เยอะมากค่ะ ตั้งแต่มีมุธุเนี่ย เพจของศูนย์เนี่ย
ใช่ครับ
คือไปโลดเลยอะค่ะ
ตอนโควิดนี่ผมให้ทำไลฟ์เนี่ย มีคนเข้ามาสิบคนวันไหนฮูดีใจแล้วสิบคน up
จริงว่า
ใช่ครับ
เห็นนี้เป็นหลักพัน
แต่
วันวันวันที่รับน้องดัมมี่กับน้องยุ้ยก็เยอะนะคะ
ใช่ค่ะเกือบหมื่นนะคะ
เกือบหมื่นนะคะแล้วถ้าวันนั้นหมอไม่ยอมให้ไลฟ์เนี่ยหมอมีสิทธิ์แบนค่ะ เพราะว่าตอนที่เพจของศูนย์บอกว่าอาจจะมีมีข่าววงในว่าจะให้ไลฟ์โหขึ้นไปหมื่นกว่าเลยนะนั่นนะ โอ้ดีแล้วค่ะพ่อจูอยากให้หายตกมันเร็วๆไม่ได้เดินเลยใช่ไหมคะพ่อฟิว
ก็ยกแข้งขาอยู่
ยกแข้งยกขาแต่เขาล้มตัวลงนอนได้
ครับผม
น้องล้มตัวลงนอนได้นะคะ นอนวันหนึ่งนานไหมคะ
สามสี่ชั่วโมง
สามสี่ชั่วโมงอ๋อแต่ยกแข้งยกขาบ้างอืม
ครับ บอกให้แกยกลงมา
โอ้ใช่ค่ะไม่งั้นไม่ไม่ไหวไม่ได้ขยับเขยื้อนช้าง ขอบอกนิดหนึ่งอะนะคะตามความรู้ของหมอที่เป็นหมอจริงๆนะคะช้างอ้วนไม่ใช่ดีนะคะ ไม่ใช่ว่าช้างดูดีเพราะอ้วนนะคะ ช้างที่สุขภาพดีเนี่ยต้องรูปทรงพอประมาณนะคะอย่าไปหลงว่าช้างอ้วนคือช้างดีคือช้างสุขภาพดีคือช้างที่ได้รับการดูแลดีไม่จริงเลยนะคะหมอที่เก่งที่สุดในประเทศไทยคือหมอที่คัชบาลแล้วก็หมอในทุกๆที่นะคะยืนยันว่าช้างต้องมีรูปร่างที่สมส่วนกำลังดีนะคะ ช้างอ้วนไม่ได้แปลว่าช้างดีนะคะแล้วก็เรียนแม่แม่ เอฟ ซี ด้วยว่าช้างแต่ละเชือกเนี่ยรูปทรงเขาแต่กำเนิดไม่เหมือนกันนะคะบางเชือกเขาเป็นช้างทรงสูงนะคะขายาวไม่ได้แปลว่าเขาผอมนะคะบางคนก็มีมาเม้นบอกโอ้รูปร่างดีจังนะอะไรอย่างเนี้ยก็อยากจะเรียนนะนะคะว่าเราเป็นคนธรรมดาเราไม่ใช่หมอช้าง ต้องเชื่อความรู้ของหมอช้างที่เขาร่ำเรียนมาต้องหกปีประสบการณ์อีกเป็นสิบสิบปีนะคะว่า ช้างอ้วนไม่ได้ดีเลย แต่ต้องเป็นช้างที่สุขภาพรูปร่างพอสมส่วนนั่นคือช้างที่ดีแล้วถูกต้องนะคะอย่าไปยึดติดว่าช้างอ้วนคือช้างดีนะคะนั่นคือภาพที่ไม่ถูกต้องค่ะ